กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกท่านวันนี้กระผมฮิมุระไทยเคนชินก็มีงาน limited แรร์ item ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะครับเกรดพรีเมียมเลยแต่มีตำหนิมานำเสนอนะครับตำหนิตรงไหนนั้นเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะครับก่อนอื่นเรามาดูความสวยของใบดาบกันเสียก่อนโอ้โหนี่คือฮามอน ฮามอนอะไรครับรู้ไหม ฮามอนลายเสือหรือว่า ฮามอน โอ้โห ลายฮามอน อาราชินั่นเองนะครับ ดูความสวย ปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ อือหือ ผมจะไล่ความสวยจากใบดาบจากปลายดาบให้ดู อือหือ ไอ้ยะ ขัดคุณ กลางใบด้วยนะครับผม ฮาบากิสองชั้นนะครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ ชั้นแรกเป็นทองแดงชั้นที่สอง เป็นทองเหลืองนะครับ นี่ มาพร้อมป้าย ป้ายแบรนด์นะครับโลโก้แบรนด์โนบุนากะฮาบากิสองชั้น ชุดสึบะ เป็นทองแดงแท้ทั้งเซตนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยจ้า หนังกระเบนคัดเกรดเม็ดใหญ่ๆเลยครับ ส่วน เมนุกินะครับเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลือง ดูหนังกระเบนครับ ฝักดาบเป็นไม้แท้นะครับ เล่นสีนะฮะ ฝักดาบไม้แท้ เล่นลวดลายสีสันกันกระแทกปากฝักหนึ่งจุดนะครับ นี่ กันกระแทกปากฝักหนึ่งจุด สวยงามครับเรามาดูกันว่าตำหนิตรงไหนเป็นตำหนิจากโรงงานนะครับใครรับได้เอาไปนะ เห็นไหมครับ คือ ใบดาบ จะมี การคด นิดนึงครับผมเห็นไหมครับตรงช่วงจะปลายใบ นะครับเห็นไหมฮะ คดนิดนึงร้านเราไม่เอาเปรียบครับผมเอาไปเลยครับ ปกติถ้าดาบไม่มีตำหนินะครับเล่มนี้ ราคาเล่มนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่มันมีตำหนินะครับ ใบคดนิดเดียวนะครับ เอาไปให้ช่างดัดประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับดาบก็จะกลับมาอยู่ในสภาพสวยงามเหมือนเดิมแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสมันเพราะมันไม่มีผลในการใช้งานนะครับก็เอาไปเลยราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมส่งเท่านั้นจ้า เจ็ดโดราคานี้หาไม่ได้มีเพียงเล่มเดียวนะจ้าบอกเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่คอยติดตามคลิปนะครับ